สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝันกันนะครับซึ่งคำทำนายฝันในวันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งครรภ์หรือว่าตั้งท้องกันนะครับว่าหากคุณฝันว่าคุณตั้งครรภ์กำลังตั้งครรภ์หรือว่าฝันเห็นคนท้องนั้นจะมีความหมายทำนายฝันว่าอย่างไรนะครับแล้วก็จะตีเป็นตัวเลขเด็ดเลขมงคลได้อย่างไรนะครับไปดูกันเลยนะครับหากฝันว่าคลอดลูกนะครับหรือว่าให้กำเนิดบุตรนะครับทำนายว่าการงานเจริญรุ่งเรืองงานที่คิดไว้จะประสบผลสำเร็จค้าขายจะดีได้กำไรตามที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้นะครับสำหรับเลขเด็ดเลขมงคลในกรณีฝันว่าคลอดลูกหรือว่าให้กำเนิดบุตรนี้นะครับก็ได้แก่เลข 39 41 66 148 339 669 หากฝันว่าท้องนะครับหรือว่าตั้งครรภ์มีคำทำนายฝันไว้ว่าหากคนที่ฝันนั้นกำลังรอการตัดสินใจจากใครบางคนอยู่นะครับและการตัดสินใจนั้นก็จะทำให้เกิดผลดีกับท่านนะครับก็คือหากกำลังไปติดต่อเจรจาหรือต่อรองอะไรกับใครรอคำตอบอยู่ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นผลบวกนะครับหรือว่าเป็นผลดีกับคนที่ฝันนั่นเองนะครับเลขเด็ดเลขนำโชคก็ได้แก่ 19 10 59 195 101 910 สำหรับคนที่ฝันเห็นลูกในท้องนั้นก็จะสื่อถึงว่าการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นหากคนที่ฝันเห็นลูกในท้องก็มีโอกาสโชคดีแต่จะต้องไปหาโชคจากคนที่ไม่รู้จักนะครับซึ่งจะมาในทางทิศตะวันออกนะครับนอกจากนั้นท่านที่ฝันเห็นลูกในท้องก็มีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกลนะฮะแต่มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระวังคำพูดคำจาไว้นะครับจะพูดอะไรไปโดยไม่คิดก็จะเป็นผลลบหรือว่าเป็นผลเสียกับเจ้าชะตานั่นเองนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคเมื่อฝันเห็นลูกในท้องก็คือ 2 4 5 6 0 5 2 8 6 1 9 7 3และนี่ก็คือคำทำนายเมื่อคุณฝันเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การตั้งท้องนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ